สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับมีนิยายเมืองสารขันมาฝากกันจากคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับดูยาวๆนิยายเมืองสารขันเจ็ดเพื่อนร่วมทางถีบหัวหน้าทอทหารตกรถทิ้งข้างทางหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติซึ่งเป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐ นิพิฏฐ์ได้โพสต์ข้อความ ลงบน เฟซบุ๊ก นะครับโดยให้หัวข้อเรื่องว่าปล้นระหว่างทางไปเมืองสารขัน โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ มีบุคคลอยู่แปดคน จับมือกันว่าจะเดินทางไปแสวงโชคที่เมืองสารขัน โดยมอบให้ทอทหารเป็นหัวหน้าทีม ทั้งแปดคนเนี่ย ตกลงกันว่าแต่ละคนจะเอาอะไรติดตัวไปได้บ้าง และในระหว่างทางจะทำอะไรได้บ้าง ทอทหารซึ่งเป็นหัวหน้าทีมบอกกับเพื่อนร่วมทางว่าเมื่อเดินทางไปได้ระยะหนึ่งเขาจะลงไปปล้นเพื่อหาทุนซื้อของไปฝากเพื่อนที่ปลายทางจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองคน เพราะว่ารับปากเพื่อนไปแล้ว หากไม่มีของฝากเมื่อไปถึงปลายทางเนี่ยเพื่อนหนึ่งร้อยสิบสองคนที่รออยู่กระทืบเขาแน่ เพื่อนร่วมทางก็ตกใจร้องห้ามแต่ทอทหารเนี่ยบอกว่าถ้าใครไม่เห็นด้วยก็ไปด้วยกันไม่ได้เชิญลงจากรถไปเลย ด้วยความที่อยากจะไปด้วยจนตัวสั่น เพื่อนร่วมทางอีกเจ็ดคนจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น เวลาทอทหารลงไปปล้นเนี่ยพวกเขาจะนั่งอยู่บนรถ นั่งดูเฉยๆไม่ลงไปปล้นด้วย ก็ตกลงกันได้ทั้งแปดคนจึงเริ่มออกเดินทางไปเมืองสารขัน นิพิฏฐ์บอกว่าอย่างนี้ครับนิยายเรื่องนี้เนี่ยต้องดูต่อไปยาวๆนะครับ เมื่อลงไปปล้นทอทหารจะถูกประชาชนรุมประชาทัณฑ์ตาย หรือว่าเพื่อนร่วมทางเนี่ยจะเอาตัวรอดด้วยการถีบทอทหารลงจากรถแล้วก็ทิ้งเอาไว้ข้างทาง โปรดติดตามครับ